The Scholar Talk in Education. Podcast by Ed Admin K K U. Editor by Assistant Professor Doctor Darwan Towenkarn.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Scholar Talk in Education by อี ดี Admin เค เค ยู พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อชีวิตและการศึกษา วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับผม ว่าที่ร้อยตรีคณิตนามปักใต้ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผมจะพาทุกท่านไปร่วมสำรวจแนวคิดใหม่ๆ ด้านการบริหารและการเรียนรู้ของผู้นำทางการศึกษาในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญมากในวงการการศึกษา หัวข้อในวันนี้คืออภิทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะเริ่ม ผมอยากจะชวนทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา โลกของเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน ห้องเรียนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ห้องสี่เหลี่ยมอีกต่อไป และปัญญาประดิษฐ์เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในแทบทุกวงการ และคำถามคือ ผู้บริหารสถานศึกษาในยุคนี้จะยังบริหารสถานศึกษาแบบเดิมได้หรือไม่ คำตอบคือคงเป็นไปได้ยากใช่ไหมล่ะครับ เพราะโลกในปัจจุบันไม่ได้ต้องการแค่คนที่เก่งงาน แต่จะต้องการผู้นำที่เรียนรู้ได้ตลอดเวลา และสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสามารถนั้นก็คือ อภิทักษะหรือ Meta Skill คือหัวใจของการคิด การเรียนรู้ และการปรับตัวอย่างต่อเนื่องครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Metacognition หรือการรู้คิดเหนือการคิด แนวคิดนี้มาจากนักจิตวิทยาชื่อ Flavell ซึ่งกล่าวถึงความสามารถในการรู้เท่าทันกระบวนการคิดของตนเอง และปรับแนวทางการคิดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ ต่อมาแนวคิดนี้ได้พัฒนาเป็นสิ่งที่เรียกว่า Meta Skill หรืออภิทักษะ หมายถึงทักษะขั้นสูงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตและการทำงาน เป็นทักษะที่ส่งเสริมให้เกิดทักษะอื่นๆ เช่น ความยืดหยุ่นทางความคิด การปรับตัว การคิดอย่างสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมในแต่ละบริบท จะเห็นได้ว่าอภิทักษะจึงเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างกรอบความคิดแบบเติบโตหรือว่า growth mindset นั่นเองนะครับ ที่ทำให้บุคคลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ และสร้างคุณค่าใหม่ๆให้กับองค์กรและสังคม พูดให้เข้าใจง่ายๆคือ อภิทักษะคือทักษะเหนือทักษะนั่นเองนะครับ หรือทักษะที่อยู่เหนือการกระทำ เป็นความสามารถที่ทำให้เรารู้เท่าทันตนเอง เข้าใจวิธีคิดของตนเอง และสามารถเลือกใช้ทักษะต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์ และในปี สองพันสิบสาม นักคิดชื่อ Marty Neumeier ได้เผยแพร่หนังสือ Meta-skills The Five Talents for the Future of Work ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดอภิทักษะในโลกยุคใหม่ เขาได้กล่าวว่า ห้าพรสวรรค์ของมนุษย์ที่เครื่องจักรไม่สามารถเลียนแบบได้ ประกอบด้วย หนึ่ง Feeling การรับรู้ความรู้สึก หมายถึงการเข้าใจในอารมณ์ ความต้องการและแรงจูงใจของตนเองและผู้อื่น Seeing การมองเห็นภาพรวม มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเล็กน้อยกับสิ่งใหญ่ Dreaming การฝัน กล้าคิด กล้าจินตนาการถึงสิ่งใหม่ที่ยังไม่เกิดขึ้น Making การสร้างสรรค์ เป็นการเปลี่ยนแปลงแนวคิดให้กลายเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ Learning การเรียนรู้ เปิดใจเรียนรู้จากประสบการณ์ และเติบโตจากความผิดพลาด จะเห็นได้ว่าพรสวรรค์ทั้งห้านี้นะครับ คือรากฐานของอภิทักษะในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นพลังสำคัญของผู้นำการศึกษาแห่งอนาคต เมื่อพูดถึงคำว่า อภิทักษะของผู้บริหารสถานศึกษา เรากำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการบริหารทั้งหมดนะครับ เพราะผู้บริหารในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่การบริหารงานหรือจัดการเอกสารเพียงเท่านั้น แต่ต้องบริหารคน บริหารความคิด และบริหารการเรียนรู้ไปอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งอภิทักษะของผู้บริหารสถานศึกษามีอยู่หลักๆ ห้า ด้านนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละด้านล้วนเป็นพื้นฐานของผู้นำในยุคใหม่ หนึ่ง การตระหนักรู้ในตนเอง Self-awareness คือการรู้จักและเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง รู้ว่าเราคิดอะไร รู้ว่าอารมณ์ของเราได้ส่งผลต่อคนรอบข้างอย่างไร รู้จุดแข็ง จุดอ่อน และควบคุมอารมณ์ได้แม้ในสถานการณ์ที่กดดันหรือคับขัน ซึ่งผู้บริหารที่มีการตระหนักรู้ในตนเอง จะสามารถสื่อสารกับครูและบุคคลอื่นๆได้อย่างเข้าใจ และใช้สตินำการตัดสินใจมากกว่าอารมณ์ สอง การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ Creative Problem Solving ผู้บริหารที่มีอภิทักษะจะไม่มองปัญหาเป็นอุปสรรค แต่จะมองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้ เขาจะไม่รีบหาคำตอบทันที แต่จะเริ่มจากการตั้งคำถามที่ดี ฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่าย และหาวิธีใหม่ๆ ที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ซึ่งจะเห็นได้ว่าการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องคิดสิ่งใหม่เสมอไป แต่คือการมองสิ่งเดิมในมุมมองใหม่ และทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ สาม การยืดหยุ่นทางความคิด Resilience โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ นโยบายที่เปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ก็ส่งผลให้ผู้เรียนเปลี่ยนตามไปด้วยครับ ผู้บริหารที่มีการยืดหยุ่นทางความคิด จะไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แต่พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ปรับมุมมอง และเปลี่ยนแนวทางเมื่อจำเป็น จะเห็นได้ว่านะครับ การยืดหยุ่นทางความคิดไม่ได้หมายถึงการไม่มีจุดยืน แต่มันคือการเปิดใจเพื่อยอมรับ ปรับตัว และเติบโตให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกครับ สี่ ความฉลาดรู้ด้านดิจิทัล Digital Literacy ในยุคดิจิทัล ผู้บริหารต้องไม่เพียงใช้เทคโนโลยีได้ แต่ต้องเข้าใจและใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณ ผู้นำที่มีความฉลาดรู้ด้านดิจิทัล จะสามารถเข้าถึงข้อมูล วิเคราะห์ข่าวสาร และใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างเหมาะสม รู้จักการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ มีจรรยาบรรณ และรู้ทันข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถกำหนดวิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยี เพื่อนำมาพัฒนานวัตกรรมในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อที่ ห้า ความฉลาดรู้ทางวัฒนธรรม Cultural Intelligence จะเห็นได้ว่านะครับ โรงเรียนคือชุมชนแห่งความหลากหลาย ทั้งด้านอายุ ความคิด วัฒนธรรม และค่านิยมของผู้คน ผู้บริหารที่มีความฉลาดทางวัฒนธรรม จะสามารถรับรู้และเข้าใจความแตกต่างเหล่านี้ และปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมต่างๆได้อย่างเหมาะสม เขาจะเรียนรู้ค่านิยม แนวทาง และวิธีคิดของคนที่หลากหลายในพื้นที่ รู้จักเชื่อมโยงความรู้ทางวัฒนธรรมเข้ากับการทำงาน และแสดงพฤติกรรมการสื่อสารที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลต่างวัฒนธรรมได้อย่างเคารพและจริงใจ ซึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าอภิทักษะไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งอบรมเพียงครั้งเดียว แต่มันจะเติบโตขึ้นจากประสบการณ์จริงของชีวิตและการทำงาน ผู้บริหารที่ต้องรับมือกับปัญหาทุกวัน จะรู้ดีว่าการตัดสินใจในแต่ละครั้งไม่ได้มีสูตรสำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้จากทุกเหตุการณ์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าความผิดพลาด การพัฒนาอภิทักษะก็เช่นกัน จึงเป็นกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถทำได้จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวครับ ซึ่งกระผมจะขอนำเสนอการพัฒนาอภิทักษะในผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผู้บริหารที่ดีจะมองทุกสถานการณ์เป็นห้องเรียนชีวิต เมื่อเจออุปสรรคจะไม่ถามว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรา แต่จะถามว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ ซึ่งประสบการณ์ในแต่ละครั้งถือว่าเป็นครูที่ดีที่สุด เพียงแค่เรายอมรับ เปิดใจ และกล้าเรียนรู้จากมันนั่นเองนะครับ สอง ฝึกการสะท้อนคิด หลังจากทำงานในแต่ละวัน ลองใช้เวลาไม่กี่นาทีในการทบทวนตัวเองว่า วันนี้เราตัดสินใจดีไหม สิ่งที่เราพูดส่งผลต่อคนอื่นอย่างไร และมีอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่าในวันนี้ไหม การสะท้อนคิดแบบนี้จะช่วยให้ผู้บริหารเข้าใจตนเองและผู้อื่น และค่อยๆพัฒนาความคิดให้รอบคอบและลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน สาม เรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น ไม่มีผู้นำคนใดอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว ผู้นำที่มีอภิทักษะจะรู้ว่าการแลกเปลี่ยนคือพลัง การพูดคุยกับเพื่อนผู้บริหาร ครู หรือแม้แต่ผู้ปกครอง จะสามารถเปิดมุมมองใหม่ๆให้เราได้เสมอ บางครั้งคำแนะนำเล็กๆ ก็อาจเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปทั้งระบบ การสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ คือการขยายพลังแห่งความคิดของผู้บริหารสถานศึกษา ให้กว้างไกลกว่าขอบเขตที่อยู่ในโรงเรียน สี่ ใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเอง ในยุคนี้เทคโนโลยีคือครูที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ผู้บริหารสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะฟังพอดแคสต์ อ่านบทความ หรือเรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ สิ่งเหล่านี้คือโอกาสในการต่อยอดความรู้ สิ่งที่สำคัญคือ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ เพราะความรู้ใหม่ๆ จะกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราบริหารงานได้ดีขึ้นทุกวัน และเหนือสิ่งอื่นใด การพัฒนาอภิทักษะ คือการเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ ผู้นำที่ไม่หยุดเรียนรู้ย่อมไม่มีวันหยุดเติบโตครับ สุดท้ายนี้นะครับ อภิทักษะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะในการทำงาน แต่คือวิธีคิดของผู้นำที่พร้อมจะเรียนรู้และเติบโตตลอดเวลา เพราะโลกในทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วเหลือเกินครับ บางครั้งสิ่งที่เราเคยใช้ได้ผลในเมื่อวาน อาจจะไม่ work ในวันนี้แล้วก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ทำให้ผู้บริหารยังยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่ประสบการณ์ แต่คือใจที่เปิดรับต่อการเรียนรู้ และกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองก่อนเปลี่ยนแปลงผู้อื่นเสมอ ผมอยากบอกกับทุกคนว่า การเป็นผู้นำในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะในทุกวันนี้เราทำหน้าที่ของเรา เรากำลังเรียนรู้ไปพร้อมกับนำคนอื่นให้เติบโต จะเห็นได้ว่าอภิทักษะจึงไม่ใช่เพียงทักษะในการบริหารงาน แต่มันคือพลังภายในที่ทำให้เรามีสติ คิดอย่างรอบคอบ และตัดสินใจด้วยหัวใจแห่งความเป็นผู้นำนั่นเองนะครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขึ้นทุกวัน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การวิ่งให้เร็วกว่าใคร แต่คือการรู้จักวิ่งต่อไปแม้จะเหน็ดเหนื่อย คือการก้าวไปอย่างข้างหน้า แม้บางวันจะช้ากว่าที่คิด ผู้บริหารที่มีอภิทักษะจะมองเห็นโอกาสในทุกปัญหา เรียนรู้จากทุกความท้าทาย และใช้ประสบการณ์เป็นบทเรียนในการเจริญเติบโต อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นนะครับว่า ไม่มีวันที่สายเกินไปในการเริ่มพัฒนาตนเอง วันนี้ถ้าเรายังไม่ได้เริ่ม ก็แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากการฟังให้มากขึ้น เริ่มจากการมองรอบตัวให้กว้างขึ้น และเริ่มเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง เพราะทุกก้าวเล็กๆของการเรียนรู้ จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงเสมอ อย่าลืมนะครับว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะตำแหน่ง แต่ยิ่งใหญ่เพราะหัวใจที่ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ และมีความตั้งใจที่จะพาคนรอบข้างเติบโตไปด้วยกัน คุณคือแรงบันดาลใจของครู คุณคือพลังใจของเด็ก และคุณคือความหวังของการศึกษาไทยในวันข้างหน้า หวังว่ารายการในตอนนี้จะช่วยเติมพลังใจให้ทุกท่านมีแรงใจ และมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ที่จะก้าวเป็นผู้นำที่มีอภิทักษะอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับผมจนจบตอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้การบริหารการศึกษา เต็มไปด้วยหัวใจแห่งการเรียนรู้และการเติบโตนะครับ ขอบคุณครับ